แพลวนะใช่
ใช่เหรอครับเยี่ยม
น่าตกใจเดี๋ยวมันจะมี เอายางเอายางมา
พี่ซีพี่ซีอยู่ฝั่ง
พี่ซีพี่ซีประกบหนูนิวนิดนึงมาพี่เวียพี่เวีย
อยู่ฝั่งพี่เวีย
คุณซีไป
อยู่หน้าเลยค่ะ
ครับผม
อ่า เอาเลย เอาเลยเริ่มยังเอายังตัวแม่
เอาเลย
ได้
หนึ่งสองสาม
ไป
มาค่ะพี่ออฟค่ะให้พี่ออฟเปิดเลยสำหรับเรื่องนี้เป็นไงบ้างวันนี้บวงสรวงแล้ว
อ่า เปิดเลยเหรอฮะ ก็ได้ฤกษ์บวงสรวงแล้วนะครับหลังจากที่แบบว่าทำบทมาเป็นปีเลยแล้วก็เตรียมงานกันแบบว่าค่อนข้างแบบจริงจังมากครับวันนี้ก็ได้มาบวงสรวงเพื่อจะได้เตรียมเปิดกล้องในเดือนนี้แล้วฮะ
อืม อ่าหลายๆคนรอคอยเพราะว่าค่อนข้างเป็นซีรีส์แปลกใหม่ในแบบวงการเราอะไร
ครับผมก็ตั้งใจเพราะว่ายังยังไม่ได้เห็นแบบซีรีส์ในบ้านเราแบบมีซอมบี้จริงจังครับก็เลยแบบอยากจะสร้างเรื่องนี้มาเป็นซอมบี้ไทยเรื่องแรกอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ อ่าทางฝั่งของพี่ป๊อกเองรู้สึกไงบ้างคะได้มาร่วมโปรเจกต์กับมันดี
ก็ตอนแรกไม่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 ค่อยได้รู้จักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอหลังจากที่ได้เรื่องมาแล้วก็อ่านเรื่องหลาย ๆ อย่างเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานสูงมาก
อืม
แล้วก็บทเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นบทที่พื้นๆน่ะมีการคิดอย่างหลายรอบมาแล้วแล้วถึงออกมาเป็นบทหนึ่งหนึ่งเรื่องที่ทำให้เราได้อ่านแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออโปรเจกต์ดีๆเราก็อยากร่วมงานด้วย
อืม อืมเรื่องนี้อาจจะต้องวิ่งหนักหน่อยคุณแม่
อ่ะ
พี่ไม่วิ่งค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
พี่ไม่วิ่ง
เอาไม่วิ่งเลย
เราแจ้งให้ทราบหรือว่า
เราเราแจ้งให้ทราบ
แจ้งแจ้งให้จังคุณออฟชั่นทราบเหรอคะ
แซวแซว
เป็นประโยคเป็นประโยคบอกเล่า
อ่าว่าไม่วิ่ง
อ่านิดนึงว่าไม่พี่ไม่วิ่งนะคะพี่วิ่งช้า
เออ เออ เออ
อ่าแสดงว่าพี่เวียต้องวิ่งแน่นอน
ไม่วิ่งครับ
เออ
ไม่วิ่งเหมือนกัน
อ่าเรื่องนี้ใครวิ่งนะ
อ้าว อ่า
นะ
อ่าของพี่เวียเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้ตอนเขา
พี่แบบได้เป็นอ่ะ
ครับ
ก็ติดต่อมา
เหมือนกันกับพี่ป๊อกเลยครับ
ไม่วิ่ง
<laughs> ก็คือเราเรารู้สึกสนใจในเรื่องของเนื้อบท
เออ
ที่ที่เราไม่ได้เล่าแบบแบนๆแต่ว่าเป็นซีรีส์ไม่ยาวแต่เต็มไปด้วยคุณภาพ
อืม
อ่า
และเรื่องของการเล่าเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยพูดมากไม่ได้ครับ
เออ
ทุกตัวละครมีความสำคัญเอางี้แล้วกันนะครับแล้วก็ต้องชื่นชมเรื่องตัวบทจริงๆ
อืม อืม
คือคือพอเราอ่านจนจบแล้วบอกว่าเฮ้ย
มันเหมือนซีรีส์ต่างประเทศดีๆเรื่องนึง
อืม
อุ้
อืม
อ๋อขอบคุณครับ
ย
เป็นไงเป็น
ค่ะ
แต่เน้นย้ำว่า
ไง
ไม่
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 วิ่ง
ไม่
วิ่ง
วิ่ง
เพราะหลายคนเพราะว่าพอเป็นพี่ป๊อกกับพี่เวียมาจะต้องเป็นเน้นดราม่าตรงนี้มันจะขยี้แค่ไหน
วิ่ง
ดราม่า
อ่าจะบอกเพราะว่ามัน
แต่มันเป็นซอมบี้ที่ไม่ได้กัดคอแล้วแพร่เชื้อนะ
มันในเรื่องหนึ่งเรื่องอะมันจะต้องมีหลายรสที่มันจะรวมๆกันอยู่แล้วนะ
มันเกิดจากยานะ
ใช่
คะมีทั้งเส้นเส้นดราม่าเส้นเรื่องเส้นความสนุกสนานเส้นความรักมันต้องมีแล้วพี่ว่าที่นี่เขาเขียนออกมาค่อนข้างได้ลึกซึ้ง
อืม
พอสมควรแล้วแต่ละดราม่าเนี่ยมันมีมันมีเหตุของมัน
อื
แสดงว่าพี่ซีกับนุนิวต้องวิ่ง นุนิว
อ่า
ไม่วิ่งค่ะ
มันถึงคิวแล้วอ่ะหนูก็เถิบตัวหนูหนูหนูก็เถิบเข้าไปหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงอ่ะพี่ซีดู
วิ่งไหม
ตายนะ
เออถ้าไม่วิ่ง แล้วแม่ยอมเลยเหรอ
ผมตายผมยอมวิ่งก็ได้
วิ่งงานวิ่งงาน
งานก็ต้องวิ่งในซีรีส์ก็ต้องวิ่ง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเรื่องนี้ มันอาจจะต้องแบบไม่ไม่เหมือนเดิมที่ผ่านๆมา
ไม่เหมือนเดิมที่เคยเล่นมาเลยครับไม่เหมือนสักนิดเลยเป็นแนวที่ไม่เคยเล่นมาก่อนครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ รอให้ถึงวันเปิดกล้องนะครับจะเปิดเดือนนี้แล้วด้วย
เออในบทในบทเราจะต้องช่วยกันวิ่งไหมคะสองคนหรือว่าต่างคนต่างวิ่ง
ไม่ได้ช่วยกันแค่สองคนครับช่วยกันไปช่วยก็ทั้งหมดเลยครับ ต้องวิ่งทุกคน
อ่า
อาจจะยกเว้นพี่ป๊อก
ยกเว้น
ยัง
อาเจ้าก็ได้วิ่งด้วยเหรอ
อาชาวิ่ง
มีเหรอ
ไม่มีค่ะ
อาเจ้าอาเจ้ารับบทเป็นอะไรคะในเรื่อง
อ๋อ เป็นต้นเรื่องของซอมบี้เนี่ยว่าเกิดจากเรา
นี่อาเจ้าเฉลย
ก็คงเล่าเล่ามากไม่ได้เดี๋ยวไปเปิดเรื่องฮะ
อ๋อฉะนั้นก็จะมีสามท่านที่ไม่ได้วิ่ง
ต้องไปดู
ยังไม่แน่ใจ
อาจจะวิ่งเยอะสุดเลยก็ได้
ซึ่งฝั่งนู้นกังวลแล้วว่าอ้าวกูต้องวิ่งหรือเปล่า
วิ่ง
เจนิสยังไงเออ
วิ่งค่ะรู้อ่ะอ่านบทปุ๊บ อ๋อวิ่ง
detail บทอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
เอออ่ะในส่วนในส่วนของนิ้งเองก็สายนี้อยู่แล้ว
สายวิ่งค่ะ
ตีผีตีอะไรเราผ่านมาหมดแล้ว
ค่ะ
ยังไงเรื่องนี้ยากขนาดไหนคะ
เอ่อนิ้งว่าเรื่องนี้น่าสนใจเหมือนเดิมเนาะเพราะว่ามันมีซอมบี้อะไรนิ้งก็รู้สึกว่ามันต้องสนุกมากๆแน่เลยอ่ะอืมเพราะว่าหนูมีเซอร์ไพรส์รอทุกคนอยู่ค่ะในเรื่องนี้
อ่า
ดรีมดรีมบ้างดรีมบ้าง
ก็วิ่งเหมือนทุกคนค่ะ วิ่งหนักด้วย
เออ
ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นจริงๆ มันคืออย่างที่ทุกคนบอกมันเป็นแบบซีรีส์เรื่องแรกที่ทำเกี่ยวกับซอมบี้อะไรเงี้ยพออ่านบทก็รู้สึกสนใจแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันต้องเป็นอะไรที่แบบเออยิ่งใหญ่อะเราก็เลยรู้สึกดีใจที่ได้มาร่วม
เออมันจะมีการกลายร่างอะไรใด ๆ เกิดขึ้นในในเรื่องไหมคะ
เราต้องติดตามค่ะ มันจะมีบางคนกลายบางคนไม่กลายหรืออะไรยังไง
เอ้ยยังไงนะ
spoil ห้าม spoil โดยเด็ดขาด
ใช่
พี่ทอมล่ะคะ
ครับ
เออพี่ทอมยังไงเราทำอะไร
ผมก็วิ่งเหมือนกันแน่นอนฮะ จริงๆแบบดีใจมากๆครับที่ได้แบบว่ามาเล่นซีรีส์
ที่ได้วิ่งโห
ที่ได้วิ่ง
ได้แล้วนะ
ออกกำลังกาย
ใช่ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเป็นแบบซีรีส์ซอมบี้เรื่องแรกนะครับที่แบบได้รับอะไรเงี้ยครับ
อืมกับพี่ทอมก็คือหายหายไปนานกับการแสดงเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับก็โอ้โหกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเซอร์ไพรส์เลยครับแบบว่ามาถึงก็ฉีกเลยเพราะว่าแบบต้องเล่นอะไรที่แบบว่าไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับ
กลับมาอย่างยิ่งใหญ่
อ่ะแพรวบ้างแพรวยังไง
สม วิ่งไหมครับวิ่งไหมวิ่งไหม
วิ่งบ้างเดินบ้างแล้วแต่
อ๋อเรามาตัวแม่อยู่แล้ว
ขี้เกียจ
ไม่ตายคนแรก
เราตายคนแรกเลยเหรอ
อ้าว spoil เหรอ
เออเอาเก็บเงินที่แพรวได้เลยนะคะ เพราะว่า spoil เรื่องละยังไงยังไงเราเราเป็นยังไง
ก็
เป็นยังไงเหรอคะ เป็นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้
เออ
แล้วก็เป็นซอมบี้เกี่ยวกับซีรีส์ที่มีรสชาติใหม่ๆอะค่ะในประเทศไทยก็น่าจะเป็นรสชาติที่แตกต่าง
นะคะอ่ะทางทางทางพี่ออฟพอ teaser ออกมาเนอะหลายๆคนเขาก็รอติดตามแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างตอนนี้ยังไม่ได้เปิดกล้องแต่แบบคนอยากดูแล้ว
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยากจะทำมาก ๆ เลยเรื่องนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเตรียมงานเป็นปี แล้วก็ตอนนี้น้องๆก็เวิร์กช็อปกันหนักมาก แล้วก็มีทีมเวิร์กช็อปแบบ มากกว่าหนึ่งทีม เพราะว่าการแสดงเรื่องนี้สำคัญมากๆครับ แล้วเราก็ดีใจมากแบบได้ แบบว่านักแสดงตัวท็อปมาเล่นนะครับแบบรู้สึกเป็นเกียรติมาก ก็ยิ่งต้องรู้สึกว่าต้องทำให้ดี ยิ่งกว่าเดิมต้องตั้งใจยิ่งกว่าเดิมเพราะว่ารับปากเขาไปว่าจะทำงานออกมาให้มันแบบ คุ้มกับสิ่งที่เขาแบบว่าตอบรับเราเล่นนะครับ แล้วก็แฟนๆทุกคนด้วยที่เราติดตามตั้งแต่ปีที่แล้ว ที่เราปล่อย teaser เล็กมา มาตอนนี้ทุกอย่างเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เหลือแค่เปิดกล้องก็ฝากทุกคนด้วยครับ ปีหน้าได้เจอกันแน่นอนครับ จะได้รู้ว่าซอมบี้ไทยเนี่ยแตกต่างกับซอมบี้อื่นยังไง
พันนา
ใช่เขามีคำคมด้วยนะ อันนี้ยังไงนะ
คำคม
คำคมที่พี่ที่พี่เติงเขียนบทบอก
อ๋อโอเคค่ะ คือ เอาแล้วส่งมาแบบนี้เอาแล้วรันไม่ทันเลย คือไม่หนีจนตัวตายก็ต้องยอมเป็นเพื่อนเอ้ยเป็นพวกเดียวเป็นพวกมัน
อ่าก็เดินไปดูว่าใครเป็นกายร่างเป็นคนแรก
ใช่
เนาะโอเค ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เป็นคนแรกก็ต้องวิ่งนำหน้าเนี่ย
ใช่วิ่งไปก่อนเลย
เราก็เป็นพวกมันแล้วกัน
วิ่งเร็วมากวิ่งมาก
ไม่ใช่ซอมบี้
โยนเลย
โยนเลยแล้วไม่สะกิดก่อนด้วยนะวันหลังเตรียมหน่อย
ก็เห็นจำได้สุดเมื่อกี้
อินเสิร์ตเหรอคะ
ครับ
จะยอมตาย
อ่า
ตอบมาก็ตอบ
นี่คือเรื่องย่อ spoil ไม่ได้
ว้าวมากเลิศเลย
ไม่วิ่ง
พี่เวียงงเรื่องงเรื่องไม่วิ่ง
ต้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ปีหน้ามาวิ่งไปด้วยกันนะคะ
เพราะว่าเธอเธอวิ่งไม่ทันฉันว่าในเรื่อง